ค่ะ ขออนุญาตแนะนำ กล่องสำหรับผู้ป่วยโควิดสีเขียวที่รักษาอยู่บ้านภายใต้การดูแลของทีมแพทย์โรงพยาบาลวารินชำราบและกับทีมสุขภาพของเทศบาลเมืองวารินชำราบว่าถ้าท่านป่วยด้วยโควิดค่ะและท่านมีอาการเล็กน้อยหรือบ่มีอาการจะได้รับการดูแลจากทีมแพทย์ที่บ้านค่ะโดยที่ว่าเขาจะมีกล่องสำหรับท่านให้ไปดูแลอยู่บ้านนะคะในกล่องมีอย่างแน่ จะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพหรือมีอาการเปลี่ยนแปลงว่าเฮ็ดจังใดขอให้ท่านอ่านและปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดค่ะ สำหรับอุปกรณ์ก็จะมีประหลอดวัดไข้ค่ะท่านจะต้องวัดไข้ส่งเจ้าหน้าที่ส่งทางไลน์นะคะในเวลาแปดโมงเช้าเที่ยงและก็หกโมงแลงค่ะการใส่ประหลอดวัดไข้ ให้กดปุ่มตรงนี้ปุ๊บนะคะเราวัดวัดนี้อย่าวัดนอกเสือนะคะจะต้องสัมผัสที่ผิวหนังค่ะ ค่ะถ้าเมื่อถึงอุณหภูมิปกติมันจะดังติ๊ดติ๊ดถ้าดังติ๊ดติ๊ดค่ะเอามาอ่านว่าได้ตัวเลขเท่าใดแล้วก็บันทึกลงในกระดาษบันทึก การดูแลสุขภาพค่ะ วัดสามเทือนะคะแปดโมงเช้าเที่ยงแล้วก็หกโมงแลงนะคะสำหรับค่าออกซิเจนในเลือดค่ะก็จะมีการ มีเครื่องให้ใส่อยู่บ้านวิธีใส่ง่ายๆค่ะให้ท่านเฮ็ด ก่อนออกกำลังกายก่อนออกกำลังกายแปดโมงให้สวมที่นิ้วมือนะคะ เนี่ยค่ะค่ะ อ่านค่าตรงนี้ ตรงนี้นอกจากจะจดใส่กระดาษแล้ว ก็ต้องถ่ายรูปส่งคุณหมอนำนะคะตอนนี้ได้เก้าสิบแปดค่ะวัดก่อนออกกำลังกายวัดแล้วก็เอาออกแล้วก็ให้ท่านนอนราบแล้วก็ปั่นจักรยานในอากาศต่อเนื่องกันเป็นเวลาสามนาที เสร็จแล้วบ่ให้พักค่ะก็จะวัดอุณหภูมิค่าออกซิเจนหลังออกกำลังกายเพื่อดูประสิทธิภาพปอด ว่าได้เท่าใดก็ถ่ายรูปแล้วก็บันทึกลงในกระดาษส่งคุณหมอทุกมื้อนะคะในเวลาแปดโมงเวลาเที่ยงแล้วก็เวลาหกโมงแลงค่ะนอกจากนี้ในกล่องก็จะมี หน้ากากอนามัยค่ะ ใส่อยู่บ้านเท่ากับให้ใส่นะคะแล้วก็ใส่แล้วก็ให้ทิ้งลงในถุงแดง สำหรับของใส่ของท่านบ่ว่าจะเป็นกระดาษทิชชู่ของใส่ส่วนโตให้ทิ้งใส่ถุงแดง แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เฮ้าไปเก็บอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะอันนี้ก็มีแอลกอฮอล์นะคะท่านใดมีอาการผิดปกติหยังก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอดนะคะก็ขอให้ท่านดูแลสุขภาพอย่างดีและเป็นกำลังใจให้หายไวๆค่ะ